ปรับที่เบอร์สามเบอร์สี่ยัง ไม่ฟู่นะครับ และระยะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ได้นะนั่น อยู่ซะด้วยนี่โดนตัวเฉย มาแล้วมาแล้ว นี่ไง โอ้ย อืม นี่ไง อืม อืม อืมลอยดิโอ้โห ก็สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Supermax Channel เหมือนเดิม วันนี้ก็เรามา ให้ชมคัน blazon นะครับตัวเก่านะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ อ่าก็ออกทริปมาประมาณสองทริปแล้ว แรกๆลังเลนะว่าจะเอาลองจะลองดีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น เวท เจ็ดขีดสิบหกนะครับผม ความยาวหกฟุตสิบ สองท่อนนะครับ กะเอามาลองเฉยๆนะครับให้ลองว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่พอได้ลองจริงคือว่า ใช้งานได้ เยี่ยมเลยนะครับ เซนส์ดีมากนะครับ งัดปลา รู้สึกใช้ได้เหนียว แต่เสีย ตินิดนึงคือตรง reel seat นะครับมันเล็กไปหน่อยนะครับ ออกแบบมาแบบ สวยอยู่นะครับแต่ว่าเวลาจับแล้วมันยังไงไม่รู้นะครับ จับไม่ค่อยถนัดยังไงไม่รู้ แต่รวมๆถือว่าใช้ได้เลยนะครับในราคามือสองนะครับ คร่าวๆข้อมูลนะครับบอกเป็นคัน มาตรฐานนะครับระดับไฮเอ็นเลยนะครับสำหรับ นักตกปลาที่ต้องการความคุ้มค่านะครับ อ่าเป็นกราไฟต์ X-Cross ตลอดคันนะครับ นี่ ยาวไปถึงปลายเลยนะครับ Power Lift สูง เหนียว คันเรียวน้ำหนักเบานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหกฟุตสิบ สองท่อนนะครับ อืม ราคา ไม่มีบอกนะครับ แต่คร่าวๆอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย หมดนะครับ ทุกสเปคนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ สองท่อน ตัวในสเปคนี้เป็นท่อนเดียวหมดเลยนะครับ สามพันเก้าร้อย ไม่รู้มือหนึ่งยังจะมีหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมว่านะ ตัวนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ด้ามก๊อกนะครับ จับ ชอบนะครับ สัมผัสนุ่มดีนะครับ ความรู้สึกในการใช้งานนะครับ ก็ ไม่ยวบเกินไปครับ ไม่ตึงเกินไปนะครับ กลางๆนะครับ เซนส์ดี เซนส์ดีใช้ได้เลยนะครับ ดีดเหยื่อก็ถือว่า ไกลอยู่นะครับ พอสมควร จับแล้ว รู้สึกดีนะครับ โคนใหญ่ๆเนี่ยผมชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูคลิปการใช้งานนะครับว่า ออกหน้างานจริงมันจะ ใช้งานดีหรือเปล่านะครับหกฟุตสิบ คันค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ไปไปดูกันครับผม ลองเซิร์ฟเซิร์ฟตรงนี้ดูก่อนนะครับ อันดับแรกคือเหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อ แอร์ของแอร์เกียร์นะของแอร์เกียร์ ปรับที่เบอร์สามเบอร์สี่ยัง ไม่ฟู่นะครับ ระยะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ได้นะ ได้นะ อยู่ซะด้วยนี่โดนตัวเฉย มาแล้วมาแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เซนดีนะครับเซนดี ซา ตีสามไม้นะครับ โดนเฉยนะ ช่อนนะครับผม อ้าว น้ำก็ถือว่าระดับน้ำเพิ่งลงนะครับตื้นๆนะครับ น้ำหนักเหยื่อประมาณพวกแอร์เกียร์พวกนี้ก็ถือว่าตีได้สบายนะครับเนี่ย ก็รอกที่ผมใช้เป็น ที สาม นะครับ กับช่อนไซส์ ก็ หายขาหายคันอยู่นะครับไซส์นี้ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปนะครับตัวนี้ มีใครเอาหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ปล่อยไปดีกว่านะโตกว่านี้ก่อนค่อยเจอกัน ไม่โดนจุดสำคัญเท่าไหร่นะครับถือว่ายังรอดอยู่นะครับไป สามไม้นะครับรู้เรื่อง นี่ไง โอ้ย คลื่นตามมาแล้วนะแต่ว่าจังหวะวัดมัน โหเสียดายเลยนะครับ ร่องเล็กๆแต่ยังมีตัวกัดอยู่นะ ซ้ำดูว่าเผื่อมัน ยังไม่โดนตัวเบ็ดอาจจะกัดซ้ำก็ได้นะครับ คิดว่ากัดไม่โดนนะ นี่ไง อืม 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 โอ้ยใส่ดีด้วย โอ้ยใส่ดีนะ ชาโอ้โห งัดเลยงัดลอยเลย โอ้สวยงามเลยนะครับ กัดสองรอบนะครับรอบแรกไม่โดนครับรอบสองนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อืม น่าจะประมาณสักหก ห้าขีดหกขีดได้เลยนะครับ กัดรอบแรกไม่โดนนะโดนนะครับแต่ว่าเหมือนจะ จังหวะวัดมันไม่ไม่ได้นะครับรอบสองกัดเต็มเต็มคำนะครับ โอเคสวยงามนะครับ นะ น่าจะไม่มีปัญหากับเจ้า คัน blazon นะครับไซส์ขนาดนี้ โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะ มันแอบซุ่มอยู่ตามเอ่อเหนนะครับเหนเล็กๆนะครับ เต็มคำเลยนะครับตัวนี้ แถวนี้ไม่มีกระสอบปุ๋ยนะครับเอาไปตายแน่นอนครับ ปล่อยดีกว่านะครับ นู่นเดี๋ยวมันตายก่อนนะครับ ไป โอ้ยดูตัวนะครับ บักเอฟเหมือนกันนะตัวนี้ ใส่ถุงแบบนี้มันตายง่ายนะครับ เอาแม่งไม่ไปอีก ไปโอกาสหน้ามาสู้กันใหม่ ไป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  ไปเซ่ไปเซ่ ไม่เกรงใจนะเว้ยโอ้โหดูนะ สวยงาม กบสายมันจะกัดมันหรือเปล่าไม่รู้นะ ตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงมาไว้ก่อนนะครับ จำลองก็เหมือนแมลงตกน้ำนะครับ มีเสียงปลากัดอยู่ฝั่ง ใต้ผักตบนะครับมีตัวอยู่นะครับ อืมนี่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  กัดจริงนะครับ คิดว่าเป็นแมลงนะครับผมว่านะ อืม มันกัดไม่เข้านะครับ ดูดเบาๆเองนะ มีไซส์ด้วยวะ อืมลอยดิโอ้โห วัดลอยนะครับ ไม่ปล่อยโอกาสให้ วิ่งนะครับเพราะว่าโอ้โหต่อไม้เยอะเหลือเกินนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลา มันไล่งับลูกปลาจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่นะครับ อืมโดน ไม่แน่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับที่ว่า กัด กบสายผมทีแรกนะครับ ตัวแค่นี้ก็วัดกระเด็นเลยนะครับเจ็ดขีดสิบหก บลาซอนนะครับ ไม่ธรรมดา ถูกใจแล้วผมว่านะ แม้จะอาจจะดูยาวนิดหนึ่งนะครับในงานการเล่นพวกปลาคลองปลา แนว street นะครับ เนื่องจากอุปสรรคกิ่งมงกิ่งไม้มันเยอะนะบางทีเรา คันมันยาวก็ต้องเหวี่ยงเหยื่อแบบดีๆนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไปนะตัวเล็กนะครับ ไปโตมาก่อนครับแล้วเราค่อยมา ลุยกันใหม่ หมายเดียวเลยนะครับ เนี่ยเหวี่ยงเหยื่อต้อง ระมัดระวังนะเมื่อกี้นี่เหวี่ยงเข้าจุดพอดีนะครับ ลากเรามาเบาๆงับเลยนะครับตัวนี้ไป พื้นที่แคบมากนะครับ ถือว่าส่งเหยื่อได้แม่นยำครับ โอเควันนี้ก็น่าจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับเก้าโมงกว่าแล้วแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ วันนี้ก็ วันหยุดก็ต้องแบ่งเวลาให้กับ ครอบครัวด้วยนะครับ ออกตกปลาอย่างเดียวเดี๋ยวจะมันจะงานเข้านะครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็นคันที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ blazon ตัวเก่านะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับด้ามก๊อก ความยาวตัวนี้ก็หกฟุตสิบก็ยังถือว่า เล่นงาน street ได้พอได้อยู่นะครับ เกะกะนิดนึงเดี๋ยวก็ ไม่ใช่ปัญหา โอเค ยังไงเดี๋ยวถ้า มีอุปกรณ์ดีๆเด็ดๆครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ นาๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อยไหล ไปตามแต่ใจ ไม่ซ้ำเส้นทางของใคร อย่างฉันหัวใจ ต้องเอ ไม่เหมือนกับใครเท่าไร